ไอจีแตกอีกแล้วนางเอกไทยคนนี้แชร์ภาพคู่ลิซ่า แฟนคลับแห่กดเลิฟ ถือเป็นคู่เพื่อนที่สนิทกันมากสำหรับนางเอกสาวเดียนาฟลีโปกับไอดอลสาวลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลลิสา มโนบาลเพราะทุกครั้งที่ลิซ่ากลับมาเมืองไทย ทั้งคู่ก็จะนัดเจอกันแทบทุกครั้งสร้างความฮือฮาและชื่นชมให้แฟนๆอย่างมาก ล่าสุดที่เดียนาโพสต์ภาพคู่กับลิซ่าลงอินสตาแกรมเดียนาเดียนาหลายช็อต ซึ่งเป็นภาพทริปล่าสุดเลยที่ทั้งคู่ไปเที่ยวยุโรปด้วย โดยเป็นภาพที่บอกเลยว่าแฟนๆเห็นแล้วทั้งกดไลค์และเทใจให้เลยกับสองสาว ที่ทั้งสวยและน่ารักคูณสองสุดๆไปเลย